สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 22 ธันวาคม 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเรา ฮานอยเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 8 กับ 6 5 กับ 9 นะคะ 80 81 82 85 86 89 60 61 62 64 66 68 หรือเพื่อนๆจะจับเอาก็ได้ 86 68 85 58 89 98 69 96 นะ 3 ตัวก็ 468 860 268 591 597 นะคะ ต่อไปพิเศษ 6 กับ 9 8 กับ 1 60 61 63 65 68 69 90 91 93 95 96 98 681 683 198 988 นะคะ จับคู่ก็ 6996 6886 8998 9119 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปปกติ 6 กับ 9 4 กับ 7 63 65 68 69 91 94 96 97 796 685 794 597 นะคะ หรือจะ 791 ก็ได้นะ 640 642 648 ไล่แบบนี้ก็ได้เนาะ ต่อไป VIP 1 กับ 4 3 กับ 6 เราจับ 1 กับ 3 ให้นะ 10 13 14 16 19 30 31 33 36 39 4 3 3 1 3 6 1 4 2 หรือที่ 336 เนาะ หรือที่ 364 อย่าลืมเด้อ 436 วันนี้ 9 เด่นเด้อวันนี้ 9 จับคู่ซื้อเอาเด้อถึงไม่เปลืองเงินดีเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ 9119 9779 ง่ายๆสั้นๆเนาะโชคดีทุกคนค่ะ